ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยครับผม เนื่องจากที่ผ่านมาก็ไปเป็นธรรมะบริกรในหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานสามวันสำหรับศิษย์เก่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องไปเป็นธรรมะบริกรต่อครับ ในหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานสิบวัน ก็วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ วันแห่งความรักพอดีเลย แล้วก็จนถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็เกือบสิ้นเดือนเลย เรียกได้ว่าเดือนนี้แทบจะไม่ได้อัดคลิปเลยครับผมวันนี้ก็เลยขอพูดอีกสคริปต์หนึ่งละกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักครับผม มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยของท่านอาจารย์โกเอ็นก้าที่บอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ย เราเนี่ยไม่ได้รักใครเลย เรารักตัวของเราเอง เราเห็นแก่ตัว เรารักความปรารถนาของเรา ว่าถ้าคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่เราคาดหวังหรือปรารถนาได้นั้นเราก็จะมีความสุขครับแต่จริงๆแล้วเราแอบเราอาจจะแอบคิดว่า เราทำแบบเนี้ยเพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยมีความสุขแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาทำได้เราก็จะมีความสุขคราวนี้เนี่ยอาจารย์โกเอ็นก้าพูดไว้แบบนี้บางคนก็มองว่าเอ๊ะเราเห็นแก่ตัวเหรอเราทำแบบนี้ทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเราก็มีความปรารถนาดี วันนี้เนี่ยคนไทยของเราพอพูดคำว่าเห็นแก่ตัวนี่ก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีครับอาจจะออกไปในแง่ลบนิดนึงแต่ถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยปฏิบัติวิปัสสนาไปแล้วมีความเข้าใจเนี่ย เราหรือมีความกระจ่างเนี่ยเราจะรู้เรื่องนี้ได้เองครับผม คราวนี้เนี่ยก็ตอนไปเป็นธรรมะบริกรแต่หลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานสิบวัน พอตกตอนกลางคืน เราก็มาประชุมกันครับแล้วก็อาจารย์ก็ ท่านอาจารย์ได้เล่าเรื่องหนึ่งครับน่าสนใจมากเลยก็คือการที่ คุณแม่นั้นนี่เสียสละครับโดยการที่เรียกว่าผ่าตัดปิดนะครับปิดใบหูเข้ามาเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงครับเนื่องจากว่าลูกของคุณแม่เนี่ยคนหนึ่งเนี่ย มีความบกพร่องทางการได้ยินซึ่งคุณหมอก็กำลังทำการรักษาอยู่แต่ปัจจุบันแต่ตอนนั้นนะลูกไม่สามารถได้ยินเสียง คุณแม่ก็เลยตัดสินใจให้คุณหมอผ่าตัดครับเอาใบหูมาปิดครับเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงเพื่อที่คุณแม่นั้นเนี่ยจะได้มีความเข้าใจลูก จะได้มีความที่เรียกว่า เอ่อเข้าถึงจิตใจของลูกแล้วลูกนี่ก็จะรู้สึกดีด้วยครับว่าแท้จริงแล้วเขาก็ไม่ใช่คนเดียวที่ไม่ได้ยินเสียงคุณแม่ก็ไม่ได้ยินดังนั้นเนี่ยการเลี้ยงดูการดูแลการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยคุณแม่ก็ทำเหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ยินเหมือนลูกเป็นเพื่อนลูกโอ้โหช่างเป็นการเสียสละ ที่ยิ่งใหญ่มากมายเลยจนกระทั่ง ลูกเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาได้ยินเสียงนะครับแล้วคุณแม่ก็โชคดีครับยังให้คุณหมอผ่าตัดแล้วก็กลับมาได้ยินเหมือนเดิมครับคราวนี้เนี่ยมีธรรมะบริกรท่านหนึ่งก็ถามท่านอาจารย์ว่า การกระทำของแม่แบบเนี้ยที่เรียกว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากเลย เป็นการเสียสละของตัวเองที่จะได้ยินเสียงอันไพเราะไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องไม่ได้ยินเพื่อที่จะดูแลลูกเป็นเพื่อนลูก อย่างเนี้ย ยังเป็นการเห็นแก่ตัวอีกเหรอยังเป็นการที่คุณแม่เนี่ยรักตัวเองอีกเหรอไม่ได้รักใครเลยเหรอ <laughs> ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับผมดังนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ก็ตอบไปครับผมก็เป็นคำตอบที่ดีมากมายเลยแต่คำตอบจะเป็นอะไรไงนั่นอย่างไรนั้นเนี่ยผมก็ขอที่จะไม่บอกแล้วกันนะครับขอให้พวกเราเนี่ยลองไปวิเคราะห์กันเอง ว่าการกระทำของแม่นั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ย เป็นการเห็นแก่ตัวเป็นการ รักความปรารถนาของตัวเองว่าที่ทำแบบนี้แล้วเนี่ย ลูกก็จะมีความสุขตัวเองก็จะมีความสุขหรือเปล่า หรือคุณแม่แล้วไม่ได้รักใครเลยรักตัวเองหรือว่าจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยรักคนอื่นไม่ได้รักตัวเองขอให้พวกเราลองไปวิเคราะห์กันดูครับผมแต่ขอให้วิเคราะห์ไปในแง่บวกนะครับผมยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก็เป็นเดือนของความรักครับขอให้เราทุกคนนั้นจงมีความรักความเมตตาความปรารถนาดีแล้วก็มิตรไมตรีกับทุกๆคนครับผม